อ่ะค่ะ เราสามารถละคำว่า if ได้ค่ะ เอา had ไว้ขึ้นข้างหน้า ตามด้วย subject และตามด้วย verb สาม อีกฝั่งก็เป็น would have verb สาม เหมือนเดิมนะคะ แบบสุดท้าย if แบบที่ ห้า ค่ะลูก เราเรียกว่า if แบบ mix if แบบ mix เนี่ย มันก็จะมันก็จะสอดคล้องกับ if แบบที่ สอง กับแบบที่ สาม ก็คือเกิดขึ้นในอดีตแต่ส่งผลถึงตอนนี้ เกิดขึ้นในอดีตแต่ส่งผลถึงปัจจุบัน อ่า ก็ เอ่อ โครงสร้างของมันก็จะเป็น had verb สาม had verb สาม คืออดีตใช่ไหมคะ แต่ส่งผลถึงตอนนี้ค่ะ อีกฝั่งต้องเป็น would ตามด้วย verb infinitive ค่ะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้า if บวก not ก็คือใส่ unless เข้าไปได้เลย unless หลัง unless ต้องเป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง เนาะ จบเรื่อง if clause มาลองทำแบบฝึกหัดกันดูหน่อย ห้องสี่ ห้องสี่ เห็นชัดไหมคะเนี่ย โอเค ลองทำแบบฝึกหัดดูข้อนี้ใครอยากตอบคะ If he lived in London, he จุดจุด better English เขาให้คำว่า speak มา ใครอยากตอบข้อนี้ คนที่ได้คะแนนไปแล้วก็ช่วยเพื่อนตอบก็ได้นะคะ
ยี่สิบเจ็ด หนูหนู
<laughs> เอาใครดีลูก อ่ะยี่สิบเจ็ดโอเคค่ะ ข้อนี้เป็น if แบบไหนคะยี่สิบเจ็ดลูก
เป็น
แท็บสองค่ะก๋วยเตี๋ยวถูกต้องค่ะ ทิพยาพรอยากตอบไหมตอบไหมลูก
ยี่สิบ
เอาเหรอ ยี่สิบแปดอ่าโอเคค่ะ ขอโทษค่ะ โอเค if แบบสองถูกต้องค่ะ ลูกดูจากคำว่า live ใช่ไหมคะ มันเติม ed อยู่ใช่ไหมลูก อ่านเพื่อนๆดูไปด้วยนะคะ live มันเติม ed อยู่มันเป็น verb สองค่ะ ฉะนั้นมันเป็น if แบบสอง แสดงว่าในเมื่อ live มันเป็น verb สองไปแล้ว if แบบสองใช้ verb ช่องสอง เมื่อกี้ใครอยากตอบแวบ
หนู
ๆ ทิพยาพร อ่ะ อีกฝั่ง if แบบสองใช้ verb ช่องสอง หัวใจคือ
หนู
would อ่ะ ตามด้วย verb อะไรลูก infi ก็ speak ได้เลย ลองเช็คหน่อยสิ ข้างล่างมีคำว่าเช็คให้ Your correct is แปดเปอร์เซ็นต์ ทำไม แปดเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> แต่มันถูกนะ งงเด้อ Some of your answers are incorrect. Incorrect answers have been left in a place you, for you to change. งง โอเค โอเค ถูกค่ะ would speak he would he would หรือเป็น could นะ ลอง could สิ อ้าวแต่มันถูกไปแล้ว ไม่เป็นไร ข้อสองใครอยากตอบคะ หนู
หนูค่ะ
<laughs> เอ๊ะใครพูดอ่ะธนิดาเหรอธนิตาเหรอ
คณิตาคุณครูคณิตา
เป็น if เป็น if แบบสามใช่ไหมคะ ลูกดูจาก had known ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะถูกไหมคะ
ถูกค่ะ เนยได้เป็นหนึ่งคะแนน ต่อไป เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เห็นออวสนันจองอยู่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่า เป็น if แบบสามใช้ had verb สามแต่ระวังให้ดี ต่อให้เป็น had verb สามอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น would ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ามันส่งผลถึงตอนนี้ไหม เราก็ต้องมาดูความหมายว่า ถ้าแจถ้า if Anne had known you were in town ถ้าตอนนั้น Anne รู้ว่าเธออยู่ในเมือง หล่อนก็จะโทรหายูแน่ๆล่ะ แต่ตอนนี้คือเหตุการณ์มันจบลงไปแล้ว แสดงว่าเป็น if แบบ
ครูคะจอมันหมุนอีกแล้ว
<laughs>
จอ
แป๊บนะลูก อุ้ย ทะเลาะกับไลน์อ่ะครูออกไลน์แปะอีกแป๊บหนึ่ง อ่า เป็น if แบบหนึ่ง if แบบหนึ่งคำว่า may ก็คือ will อ่ะ if แบบหนึ่งใช้ verb ช่องหนึ่ง เขาให้คือคำว่า keep มา verb ช่องหนึ่ง verb จะเติม s หรือไม่เติม s ขึ้นอยู่กับประธานค่ะ you เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ keep ได้เลย ลองเช็คคำตอบเมื่อกี้ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เพิ่มไหม เพิ่มเป็น ยี่สิบ ถูกต้อง เก่งจัง ทำเองตอบเอง ข้อสี่ ใครอยากตอบคะข้อนี้ มีไหมคะ
ใช้ของเหรอคะ
วริษา วริษาก๋วยเตี๋ยว อ่าพี่บีม
ไม่ใช่
อ๋อ ขอโทษค่ะ <laughs> จะอะไรกับก๋วยเตี๋ยวนักหนานะ เป็น if type ไหนนะลูกบีม
สองหรือเปล่า
แบบสองเพราะลูกเห็นคำว่า would ถูกต้อง
ใจ
happy อ่ะ ถ้ามันเป็น if แบบสอง if แบบสองใช้ verb สอง verb to be ที่อยู่ในรูป verb สองคือ ไม่ was ก็ were ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ was ก็ were แต่ว่าประธานเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเป็น if แบบสองใช้อะไรเสมอนะ were ถูกต้อง นี่เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง แล้ว เอาเพื่อนๆที่เหลือคะ อย่าเพิ่งหลับลูก เอาคะแนนหน่อย มันเปิด มันเปิดทิ้งไว้ปะวะเอง ครูว่านะ เปิดให้มันเปลืองแบตทำไมนี่ โมโหนี่ เรียกชื่อเลย ท็อปครับท็อปอยู่ไหม อ่ะไม่ขานแสดงว่าไม่เข้านะฮึมโมโหแล้ว วันนี้วันที่สามสิบอ่ะเลขที่สามสิบ หนูแพรอยู่ไหมคะลูกแพร พัดพิมล พัดพิมลอยู่ไหมลูก แพรตื่น โอ้โห แพรไม่ตอบไม่ตอบครูเช็คขาดนะเอาโมโหแล้ว สามสิบไม่ตอบ สามสิบเอ็ด dancing dance dance อยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะ เอาเงียบ เอ๊ห้องสีนี้ชักจะยังไงแล้ว จะมายิบ
คุณครูคะ
จ๋า
ที่สามสิบ แล้วก็
งง เอาไงดีอะฟู โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรอ่ะกลับมาที่ส้มส้ม ส้มส้มอยู่ไหมคะ เอ๊ะ ไม่ไหวแล้วนี่ ครูอยากเฉลยให้อ่ะ แต่ว่าเราไม่ให้ความร่วมมือครูก็ไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ใครอยากตอบก็ตอบแล้วกัน ข้อห้า ข้อห้า
ยี่สิบเก้าขอตอบ
น่ารักที่สุด ข้อห้าเป็น if แบบไหนลูก แบบศูนย์ แบบศูนย์หรือแบบหนึ่ง ต่างกันตรงที่แบบหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งไม่เกี่ยวกับธรรมชาติก็ได้ แต่ส่วนมากแล้ว if แบบศูนย์จะเกี่ยวกับธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บเลย แต่อันนี้ครูเห็นแวบๆว่ามีคำว่า take the bus คือเหตุการณ์นี้มันจะไม่เกิดก็ได้ นั่นแสดงว่าเป็น if แบบหนึ่ง ปุยฝ้าย
เอ้า
ไม่เป็นไรลูก ครูเช็คให้ เป็น if แบบหนึ่งที่รักคะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะอะไร มันก็ มันมีคำว่า weather ใช่ไหมลูก สภาพอากาศใช่ไหมคะ แต่ลูกต้องมาดูเงื่อนไขก่อนว่า ถ้าสภาถ้าสภาพอากาศมันแย่ เอ่อ ฉันจะขึ้นรถบัสไป ฉันจะไม่เดิน ฉันจะไม่ขับรถไป ความหมายนั้น ซึ่ง ซึ่งอาจจะเปลี่ยนใจขับไปเองก็ได้ หรืออาจจะไม่ขึ้นรถบัสไปก็ได้ ความเป็นไปได้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ข้อนี้เลยเป็น if แบบหนึ่ง if แบบหนึ่ง เอ่อ โจทย์ที่ให้มาคือคำว่า is is ก็คือ verb to be ในรูป verb หนึ่ง อ่ะ อีกฝั่งเป็น Will take ให้คำตอบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเห็นไหมคะ ไม่เป็นไร ข้อหก ข้อหก If I had more time had ในที่นี้เป็น if แบบ
สาม
สองหรือสามลูก had เฉยๆนะ
สาม
had เฉยๆนะ
สอง สองค่ะสองก็ได้ค่ะ หรือว่าไง
มันอยู่เฉยๆ ถ้ามันเป็น have had had have had had ระหว่าง verb สองกับ verb สามไม่แน่ใจใช่ไหม ถ้ามันอยู่เดี่ยวๆแบบนี้มันเป็น verb สองเท่านั้นค่ะลูก มันจะเป็น verb สามก็ต่อเมื่อมันมีเพื่อน ข้อนี้จะเป็น verb สามก็ต่อเมื่อมีคำว่า had had ข้อนี้มี had คำเดียวเป็น verb สองค่ะ verb สองค่ะ ข้อนี้ อีกฝั่งต้องเป็น
วูด
would do ค่ะ ลองเช็คคำตอบสิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเพิ่มแล้ว เมื่อกี้ใครช่วยตอบบ้างกันใช้ใช่ไหมลูก <laughs> เอ่อ ชนิตา ทิพยาพร ใช่ป่ะ
ด้วย
บริษัทด้วยนะ
ใช่ค่ะ
น่ารักที่สุด
ค่ะ
โอเค ไปต่อข้อเจ็ดแล้วค่ะ What can you do? What can you do? <laughs> นี่ไง What can I do? <laughs> มันซีนาบอลติดหูจังเลยอะ If you จุดจุด my new hairstyle, what can I do about it? ถ้าเธอไม่ชอบทรงผมใหม่ฉันน่ะ ฉันทำอะไรได้บ้างอะ Can ใช่ไหมคะ ข้อสังเกตคือ can can ก็คือ will นั่นแหละ verb หนึ่งใช่ป่ะ verb หนึ่ง
ใช่ค่ะ
verb หนึ่ง present sim ลูกเอาอะไรมาช่วยนะ do หรือ does ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันเป็น you อ่ะ แล้วก็
ดู
เออ do
ดู
do บวก not ก็เป็น don't like จบไหม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแล้ว จุฑาพรเมื่อกี้เห็นแวบๆช่วยตอบอยู่น่ารักต้อง ข้อแปด Manchester would not have lost นี่มาซะยาวเลย เป็นอีแบบ สามค่ะ สุดารัตน์น่ารัก สุดารัตน์หาก่อน will เหรอ อ่าเจอแล้ว โอเค เป็น if แบบสามค่ะ would have verb สาม แสดงว่าข้างหน้าเป็น had verb สามของคำว่า play ไม่ play yet นะคะ ลูกอ่านว่า played played ใช้คำตอบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า มาแล้ว เอาช่วยกันช่วยกัน ข้อเก้า if we will go swimming if it แบบหนึ่งอุ้ยน่ารัก เห็นนะจุฑาพรกับวริศราอ่ะ เป็น if แบบหนึ่งใช้ will อ่ะ โอเค มาต่อ เอ่อ if แบบหนึ่ง present sim
ซึ่ง
doesn't ค่ะ doesn't เลยคะ doesn't rain rain เติม s ไหมคะ
ไม่เจอ
<laughs> ไม่เติมค่ะธนิตาช่วยตอบอยู่น่ารักที่สุดหนูเนย โอเค ไม่เติมค่ะ เพราะว่าเอา doesn't มาช่วยแล้ว เช็คคำตอบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เก่ง happy ข้อ สิบ ค่ะ if they ข้างหลังเป็น might have forgotten might ก็คือ would นั่นแหละ would have verb สาม ข้างหน้าเป็นอ่า type สาม เป็น had อะไรนะลูก verb สาม ใช่ไหมคะ forget forgot forgotten เอ๊ตัว t กี่ตัวนะสองตัวแหละ เช็คคำตอบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เก่งสุจิตาช่วยตอบใช่ไหมคะเมื่อกี้ โอเค อีกสองข้อลูกจะปล่อยแล้ว จุดจุดจุด happy if if the weather was better was if แบบสอง if แบบสองใช้ would อ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นประโยคคำถาม would you be ทำไมครูใช้ was would you be คะ ข้างหน้าเป็น main อ่า ถ้าถ้าให้ทำเป็นขั้นตอนนะ อันนี้แนะนำ ถ้าให้ทำเป็นขั้นตอนหนึ่งต้องรู้ว่าเป็น if แบบไหน อันนี้เป็น if แบบสองเราก็ต้องนึกนึกรูปของ if แบบสองใช้ verb ช่องสองหัวใจคือ would อ่า เสร็จแล้วเรารู้ว่าในประโยคต้องมี would ค่ะ แล้วมันอยู่ในรูปประโยคคำถาม เอา would ขึ้นก่อน ตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย verb infinitive ใช่ไหม verb infinitive ของ verb to be ลูกก็ใส่คำว่า be ได้เลย เช็คคำตอบ สี่สิบสาม ลดปะ